อะไรกัน ทำไมกลับมาแล้วมีสภาพหน้าอนาถแบบนั้นได้ล่ะโคริกะ ทรงผมประหลาดเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยไม่สมกับที่เกิดมาเป็นอิจิโจซะเลยนะ เพราะแบบนี้ไงฉันถึงได้บอกว่าแกไม่ควรที่จะออกไปเรียนโรงเรียนบ้านนอกนั่น
เดี๋ยวก่อนค่ะนั่นของหนูนะ
เอามานี่นะ โทรศัพท์มือถือแกไปได้มาตอนไปอยู่โรงเรียนบ้านนอกนั่นเหรอสิ้นเปลืองจริงๆแล้วพงเพื่อนอะไรเลือกคบมาดีแล้วเหรอไม่ใช่ว่าไปคบกับพวกชั้นล่างมาอีกนะ
เพื่อนของหนูทุกคนเป็นคนดีค่ะทุกคนที่เทนโจใจดีกับหนูมากๆเลยค่ะ หนูเองก็ได้แสดงความเป็นอิจิโจให้พวกเขาได้เห็นแล้วด้วยค่ะ ขอเงินรบกวนคืนมือถือที่ค่ะท่านแม่
สามหาว กล้าดียังไงมาตบปากกับฉันที่คลอดแกออกมาน่ะ ว่าแล้วว่าโรงเรียนบ้านนอกก็ทำแกเป็นบ้า ต่อไปก็ไม่ต้องไปแล้วนะลาออกซะ แล้วกลับมาเรียนที่บ้านเหมือนเดิมซะนะ กักบริเวณ1 สัปดาห์ข้อหาที่มีปากเสียงกับฉัน แต่ถ้าทำแล้วมันจะตายวันตายคืนนะก็ออกจากการเป็นอิจิโจไปซะ
ฉันทำพลาดไปตรงไหนเหรอ เริ่มเดินผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งที่ฉันพยายามมาตลอดมันจะหายไปตอนนี้เลยเหรอ ไม่จริงนะ ถ้าฉันยอมไปตั้งแต่ตรงนี้คงได้รับการลดโทษและได้กลับมาใช้ชีวิตอิจิโจแบบเดิมเหมือนตอนนี้กะจัง ต้องอยู่ในกรอบของอิจิโจเป็นคุณหนูที่สง่างามแบบที่พวกท่านคาดหวัง ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันก็คงจะยอมมันไปเพราะไม่มีทางเลือกอะไรนอกจากนี้แล้ว แต่ตอนนี้ฉันมี ทางมิสุจังที่เป็นเพื่อนคนแรก และเอเรียซังเพื่อนคนสำคัญ เพื่อนๆที่รักฉันมากมายที่นั่นมีแค่เรื่องนี้ ที่ฉันไม่อยากจะยอมแพ้ง่ายๆฉันปล่อยไปไม่ได้จริงๆถึงทิ้งอิจิโจไปก็ยอม แม้ตอนนี้จะไม่มีกำลังเงินติดตัวก็มีแค่ไม่กี่พันเยน แต่ฉันก็จะพยายามเพราะงั้นแล้ว เพราะงั้น
โอ้ โทษที นี่เธอ
ไม่นะความพยายามของฉัน
โค ริกาสินะ
โดนส่งกลับบ้านแน่เลย ชิโอซังอย่าส่งฉันกลับบ้านเลยนะ
หาส่งกลับบ้านอะไรอะแต่บ้านเธออยู่ไหนฉันยังไม่รู้เลย
ก็ตามนั้นนั่นแหละค่ะ ฉันเลยออกมาจากบ้าน คงจะกลับไปไม่ได้แล้ว และตามตรง ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะกลับไปอีกแล้วล่ะ
แล้วจะไปไหนต่อได้ล่ะ ลูกคุณหนูตัวคนเดียวนะ ไม่รู้จักรถตู้จับเด็กหรือไง
ไอ้รู้จักมันก็รู้จักอยู่หรอกค่ะ แต่แล้วจะฉันทำยังไงได้ล่ะคะ ว่าแต่เชียวซังเองเถอะ ทำไมถึงได้ออกมาเดินตัวคนเดียวแบบนี้ได้ล่ะคะ
ที่จริง ฉันกำลังออกเดินทางตามหาอะไรสักอย่างอยู่ แล้วก็ต้องไปอีกหลายที่เลย จะตามไปด้วยกันไหมล่ะ ยังไงก็ไม่มีที่ไปอยู่แล้วนี่
เอ๊ะ ให้ฉันไปด้วยได้เหรอ งั้นก็รบกวนด้วยนะคะ ก็เหมือนเจ้าชายอยู่นะ อืม
อืม
ต่อไปนี้เรียกฉันว่าลิกานะ ส่วนนายก็ชิจัง
ลิกะ
เหมือนมิโซะจังเลย
<laughs>
น่ารักจัง
อ๋อ ฮะ
อืม
แต่ถ้าทำแล้วมันจะตายวันตายคืนนะก็ออกจากการเป็นอิจิโจไปซะ
ชิจัง คือว่าชิจังตัดผมเป็นหรือเปล่าเหรอ ฉันอยากจะลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ
อะ ก็ได้อยู่หรอก
นี่ฉันจริงๆเหรอ แค่ตัดผมหน้าก็เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลย ยอดไปเลย ตัดออกมาสวยมากๆเลยล่ะ อย่างกับมือโปรเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ ชิจัง